เฮ้ย เอ็งอะ สนใจลองไหม
ไม่สนใจครับ
พูดดีๆดิของมันไม่ได้มันง่ายกว่าจะเอาเข้ามาในโรงเรียนได้
ผมไม่รู้เลยนี่คืออะไร
มันคือยาม้าเอาไปลอง
ไม่เอา
สมุดหนังสือเอาไป
ผมไม่เอา ผมไม่กิน
ลอง
ผมไม่เกลียดยาเสพติด
พูดแล้วนะเออสูบเองก็ได้
ไม่เอาดีกว่า ต้อง ของมันดีต้องลอง เชื่อผม
เฮ้ยน้องทำอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยพี่
เฮ้ยน้องเสพยาปะเนี่ย
ไม่ใช่ มันวิตามินซี
ใช่ปะเนี่ยเอามาดูดิ
นี่ของมันมีน้อยเอาคืนมา
หรือหรือจะเอา
มาปะล่ะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าอย่าอย่า
เอา
เอามึงทำไมอ่ะ
ทำไมพี่ต้องต่อยผมอ่ะ
อุ้ยทุกคนวันนี้นะคะ นักเรียนทะเลาะกันงงมากครูอุ้ยในการทะเลาะกันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ ทุกคนอย่าทำเลยอุ้ยอุ้ยน่ากลัวมากครูต้องขยับออกมาหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเล่นเดี๋ยวโดนเล่น
ไม่ควรนะครับการใช้สารเสพติดไม่ว่าจะใช้ภายในโรงเรียนหรือนอกโรงเรียนนะครับคุณก็รู้ถึงโทษนะครับผมนะครับอาจจะคงต้องตรวจสารเสพติดนะครับว่ามีใครบ้างที่เสพเข้าร่างกายไปแล้วบ้างนะครับ
ไม่น่าถามนะรู้ๆกันอยู่เห็นหมดแล้ว
ไปเยี่ยมรุ่นพี่สติไม่ดีด้วยกันไหม
โอ้คนไหนอ่ะมีตั้งหลายคนอ่ะเนี่ยคนที่แย่งยามาตอนนั้นปะ
เออใช่ใช่แล้วจะไปไหมเนี่ย
เออไปก็ได้ว่ะจะเป็นคนตามอยู่
เออเออ
ยี่สิบบาทเนี่ยไม่ได้เลย เอาครับหมอรู้จักพี่ที่เสพยาตอนนั้นนะครับ ครับผม อุ้ย ทำไมพี่ผมเป็นแบบนี้อะหมอหมอรู้ไหม
เป็นอะไร
เขาเสพยามากเกินไป
พี่
เขาเสพมานานมากเลยนะนะ
เฮ้ย เฮ้ย
พี่ผมเองพี่จำผมไม่ได้หรอ
เอาเอาไปไหน
พี่ผมเอง
เฮ้ย ไม่
ตอนนี้คนไข้พี่ใจเย็นก่อนพี่อย่าเพิ่งพี่อย่าอย่า
ไม่
ตอนนี้เขาเอาใครไม่อยู่แล้วทุกคนออกไปก่อนเลยก็ได้นะ
ครับผม
ไม่ไหวอยู่ดีกว่า
ทำไมพี่เป็นแบบนี้ เออฟอส ข้าว่า เรื่องนั้นอ่ะข้าขอโทษเองว่ะที่ข้าชวนเองดูดยา
ไม่เป็นไรหรอก เราผิดพลาดกันได้
เราขอโทษนะต่อไปนี้เราจะไม่ชวนนายเสพยาและเราจะไม่เสพยาอีกแล้วอ่ะเรารู้ถึงโทษมันแล้ว
ดีแล้วที่ไม่เสพยา
มัน มันไม่น่า เสพเลยอ่ะถ้าดีนะเราที่เชื่อฟังพ่อแม่อ่ะไม่งั้นอ่ะเราคงจะเป็นเหมือนพี่เขาแน่ๆเลยอ่ะ
อืม
ผู้เสพสารเสพติดชนิดนี้นะคะจะมีอาการพูดมากกว่าปกติครึกครื้น นอนไม่หลับ ลดน้ำหนักตัวลด และมีพฤติกรรมก้าวร้าวค่ะ และยาบ้าจัดอยู่ในสารเสพติดชนิดให้โทษรุนแรง จำคุก สิบ ปีถึงตลอดชีวิต ปรับ หนึ่งถึงห้า ล้านบาท